สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำลูกชิ้นหมูนะคะ เราซื้อหมูบดมา1กิโลนะคะ1กิโลแล้วก็เอาใส่ที่เครื่องบดแล้วก็ เติมเครื่องปรุงไปนะคะก็จะมีเกลือ มีผงเบกกิ้งโซดานะคะแล้วก็ น้ำตาล นิดนึงแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะเป็นรสดีหรือว่าคนอร์ก็ได้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว นะคะน้ำตาลนิดนึงเดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนลงไว้ให้ ในคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะมา บดหมูนะคะ ดีมีเครื่องทุ่นแรงมีเครื่องปั่นเครื่องบดนะคะ เริ่มบด แล้วก็ใส่ปิดด้วย กันหมูกระเด็น เริ่มแรกก่อนนะคะ อยู่ต่างแดนนะคะอยู่ต่างประเทศ เราต้องทำลูกชิ้นไว้ทานเองค่ะ หัดทำเอง เพราะว่าหาซื้อกินก็ยากค่ะ ต้องทำเองต้องอบเอง แล้วก็ บดหมูนะคะเดี๋ยวเพิ่มความเร็วนิดนึง ช่วงที่เราบดไปนะคะแล้วก็เติมน้ำเย็น เติมน้ำเย็นไปหน่อยหนึ่งเพื่อว่า หมูจะไม่ได้ไม่เหนียวมากนะคะ ค่ะ ก็บดหมูไปสัก20 นาทีนะคะ แล้วก็เตรียมต้มน้ำรอนะคะ ต้มน้ำ ใส่ตู้เย็นพักไว้ให้หมูบดเย็นนะคะ ต้มน้ำเดือดพอดีแล้วก็เอาออกไป ไปปั้นเป็นลูกๆนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะเพราะ ต้มน้ำเดือดๆเพื่อว่าจะได้ลวกลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมปั้นลูกชิ้นกันนะคะ ก็ นี่เป็นหมูที่เราบดนะคะที่ผสม เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นลูกชิ้นกันนะคะ โอเคเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็บีบลูกชิ้น ให้เป็นลูกๆนะ แล้วก็ ต้ม กว่าจะได้แต่ละลูก ลูกชิ้นหมูทำเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณเนี้ยได้ประมาณ ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้เยอะ อร่อยมาก เยี่ยมค่ะ